Oh, sorry sir, you can speak Thai? No, no. Yes, I speak some English. Mm, because this is Thailand. Hi there, welcome back to Sirinat channel. Oh my god, it's been a long time here. ไม่ค่อยได้ลงคลิปเกี่ยวกับการพูดภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่าตัน คอนเทนต์ตันพูดเลยตรงๆนะคะ แต่ว่า today I'm gonna talk about passenger at the airport ask me about Thai people or staff at the airport cannot speak English. They said, "Can I ask you something, bro? Why staff at the airport and Thai people cannot speak English? I don't understand." คำถามนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ เกิดขึ้นเพราะว่าเขาฟังภาษาอังกฤษสำเนียงไทยไม่ออก เขาก็เลยพูดแบบนี้ เราขอใช้คำคำพูดเหล่านี้ว่ามันเป็นการเหยียดนะคะ เพราะเขาเลือกที่จะไม่เข้าใจในสำเนียงของเราเอง ซึ่งเราก็เลยตอบไปว่า "Sorry sir, this is Thailand. My mother language is Thai, not English. Okay? We speak English, Thai accent. If you don't understand, go, go. This is Thailand, no England, no American, no something else, no, no. This is Thailand. We say ภาษาไทย Thai language. โอเคไหมคะ นี่คือสิ่งที่ฉันตอบกลับเขาไป uh, sorry sir, where you from?" They said ประเทศหนึ่งที่เป็นประเทศแขก สำเนียงแขก แต่นางมาถามฉัน "Why Thai people cannot speak English? I don't understand Thai people speak English. What what they say?" พะนะ โอ้โอ้ยโอ้ยกูตึบ คือ ฉันก็เลยพูดไปว่า "You speak English, your accent, I try to hear, but you say to me and say to staff at the airport don't understand, cannot speak English. What the" ไม่ให้ค่า แต่แค่อยากจะบอกว่า อย่าไป say sorry กับเขาว่า เอ้ย sorry แบบ my English is not good เมื่อก่อนฉันฝึกภาษาอังกฤษใหม่ๆ ฉัน say sorry, my English is not good, my English bad, sorry, I cannot speak English, sorry, I'm good I'm not good at in English เนี่ย ฉันอย่างนี้ตลอด มันทำให้รู้สึกแบบ พวกมันได้ใจ เออ เมื่อก่อนตอนทำร้านอาหารใช่ไหม ใช้คำนี้บ่อยมาก มันได้ใจมาก แล้วมันก็แบบเหยียดอยู่นั่นแหละ แต่พอวันหนึ่งที่เราไม่ say sorry แล้ว เราแข็งใส่ แล้วมอง กูมองหน้ามึงเลย กูมองตามึงเลย เออ กูมองที่หัวคิ้วมึงเลย มัน ไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ เพราะฉะนั้นคือเราพูดภาษาอังกฤษได้งูปลาปลาในบ้านเราดีกว่าที่เราไม่พูดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไป say sorry มัน ไม่ต้องแบบอ๋อ my English is not good, say sorry, sorry sir, I'm sorry, I'm not good at in English, I speak uh, I cannot speak English อย่าไปแบบนี้ ถ้ามันถ้ามันถามว่า you can speak English ตอบไปเลยว่าถ้าเราเราพูดได้นิดนิดหน่อยนิดหน่อย a little bit หรือไม่ก็ I speak some English หรือพูดแบบอะไรก็ได้ที่แบบทำให้รู้ว่า กูพูดได้นิดหน่อย กูเข้าใจมึง กูสื่อสารมึงกับการที่มึงมา เอ่อ กูช่วยกูสามารถช่วยเหลือมึงได้ คือบอกมึงได้ว่า gate ตรงนี้อยู่ตรงไหน หรือ มึงมา order something like that อะไรก็ตามแต่กูสามารถพูดกับมึงได้ขายของให้มึงกินได้ มึงไม่ต้องพูดเยอะอะไรกับกู บอกแค่นั้นไปนะฮะเดี๋ยวจะบอกว่า คือ staff ที่ทำงานในสนามบินหลายคนน่ะ โดนเหยียดเรื่องนี้บ่อย เราเชื่อนะ เพราะเราเคยเจอบ่อยมาก บางทีน้องร้านข้างๆก็โดน บางทีแบบหลาย ๆ คนก็โดน เพราะบางคนเขาไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ แต่ว่าเขาแค่สื่อสารพอที่จะทำงานได้แบบงูปลาเหมือนเราอะเราก็พอที่จะสื่อสารแล้วก็ทำงานได้ แต่หลังๆก็กูเริ่มด่าเป็นว่ะ กูไม่เข้าใจ กูเริ่มตอบโต้เขาได้ เอออาจจะเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมมันทำให้เราจะต้องแบบ แบบดันทุลังให้ตัวเองแบบสู้กับพวกเปรตนี้นะคะ อย่างบางคนมาสำเนียงแขกเลย แต่แม่งแบบว่า เฮ้ย เอ้ย why you cannot speak English? I don't understand ว่าซ่านเพื่อนว่าเด้ เราเซภาษาไออังกฤษสำเนียงไทยใส่เลยนางแบบ หัวเราะใส่มาใส่ว้ายไร้มารยาทนะ อย่าไปอย่าไปถ้าใครที่เจอคำถามแบบนี้แล้วก็แบบไอ้นี่นะ what the fuck ใส่ไปเลยนะ ไม่ต้องไปสนใจเลยนะทุกคน เอออย่าแบบอย่าทำเหมือนเราเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนฝึกภาษาอังกฤษใหม่ๆ ก็จะแบบอย่างนี้แหละ sorry, my English not good, sorry, my English bad <laughs> ทุกวันนี้ไม่มีจ้ะ ทุกวันนี้ไม่มี เพราะว่า I'm Thai, this is Thailand, you can speak Thai ฮะ เราถามนี้เลยนะ oh, sorry sir, you can speak Thai? No. Yes, I speak English a little bit. เออ I speak some English อืม because this is Thailand. เฮ้ย แค่นั้นบอกมันไป อย่าไปย่อ